สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อมีใครแอบอิจฉาคุณอยู่ไหม มีใครแอบอิจฉาคุณอยู่ไหมเอ่ยไหนขอดูซิอ๋อ The Star Knight of Swords Devil Three of Cups Seven of Wands โห <laughs> คืออย่างนี้นะ ต้องบอกเลยว่า คุณน่ะ โดดเด่นเกินไป ถ้าตามหัวข้อมีใครแอบฉะแอบอิจฉาคุณอยู่ไหม มี มีแน่นอน อันนี้ไม่ ไม่ได้จะไปยุแยงตะแคงรั่วนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เออ ถ้าสมมุติคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีใครอิจฉาอะไรคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องไปพยายามหาเนาะ ก็ปล่อยเขานะ เออ แต่ว่า <laughs> ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่นมากๆ จนทำให้มีคนอิจฉา มีคนรู้สึกอิจฉา มีคนพยายามที่จะไป ไปอยู่จุดนั้น ไปอยู่จุดของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนที่ดูเหมือนเป็นมิตรของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงของคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนในที่ทำงานก็ได้ แล้วคุณอาจจะตำแหน่งสูงกว่าเขา หรือว่าอาจจะตำแหน่งเท่าๆกัน แต่ว่าการงานอะไรของคุณเนี่ยดูโดดเด่นกว่า เจ้านายรักคุณมากกว่า อะไรอย่างนี้ หัวหน้ารักคุณมากกว่า แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า คอยดูเหอะ วันหนึ่งฉันจะไปอยู่ตรงนั้น อะไรอย่างนี้ เหมือนอยากหักขาเก้าอี้คุณ มันมีความอิจฉา มันมีความริษยา มันมีความ ต้องบอกว่าหน้าไหว้หลังหลอก ให้ระวังนะคะ เพราะว่ามันมีเดวิลออกมา ให้ระวังคนที่เหมือนจะเป็นมิตร คนที่หน้าตายิ้มแย้ม คนที่คุยกับคุณดี คนที่แบบปากหวานอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแอบคิดหรือว่าแอบอยากหักขาเก้าอี้คุณ อยากไปแทนที่คุณ หรือบางคนนะ อาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าคุณ แต่มีความรู้สึกว่าคุณทำอะไรเกินหน้าเกินตาเขา อืม ถ้าเป็นในที่ทำงาน คนคนนี้เขาอาจจะเป็น ตำแหน่งที่สูงกว่า แต่ เจ้านาย หรือหัวหน้า ไม่เห็นว่า ไม่เห็นความสามารถของเขา ไม่เห็นความดีความชอบของเขา แต่กลับ มาชื่นชมคุณ เห็นความดีความชอบของคุณ แล้วเขาก็รู้สึก หมั่นไส้ รู้สึก <laughs> อิจฉา รู้สึกริษยาอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มีความมุ่งมั่นว่าคอยดูเถอะวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของฉันอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ อืม คุณเป็นคนที่ น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู นะคะ คุณเป็นคนที่มีมีคน support มีคนสนับสนุนคุณอยู่อะ ตัวคุณอาจจะแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักในสายตาคนอื่นๆทั่วๆไป ยกเว้นกับคนที่มีความริษยาคุณนะเนาะ อืม <laughs> แต่ถ้าคนอื่นๆมองคุณเนี่ย ก็คือเขาก็รู้สึก เขาก็รู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ เขาก็เอ็นดูคุณ มีคนคอยช่วยเหลือ คอยช่วย support คุณ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ ให้มีคนอิจฉาคุณ อิจฉาในความที่ ชีวิตดีจังเลย <laughs> ทำไมถึงมีคนคอยช่วย แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคดี โชคดีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม เขารู้สึกอย่างนั้น คนที่อิจฉาคุณน่ะ เขารู้สึกอย่างนั้น แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า คุณเห็นเขาไหมอ่ะ คุณเห็นไหมแบบ เหมือนเขาพยายามตะเกียกตะกาย เหมือนเขาอยากจะยึด ยึดของที่มันแบบ เขาจับต้องไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับ มันเป็นที่ของคุณ เป็นของของคุณ แต่เขาอยากได้ อะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ ดูนะ เห็นไหม มันเขากำลังมองขึ้นไปบนที่สูงเหมือนกำลังพยายามเหมือนกำลังอยากจะได้ อย่างที่ผู้อ่านบอกอะ เหมือนมีคนอยากจะตัดขาเก้าอี้คุณอะไรอย่างเงี้ย อยากจะไปแทนที่คุณ อยากจะไปอยู่ที่ที่คุณอยู่ อยากจะแบบ รอวันเวลาที่จะเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ในเรื่องงานก็ให้ระวังเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงคนใกล้ตัว ที่ ที่ปากหวาน แต่อาจจะหน้าไหว้หลังหลอก เพราะมันมีเดวิลขึ้นมา อาจจะไม่ได้ดีจริงอย่างที่เห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้อ่านไม่ได้พยายามจะยุแยงตะแคงรั่ว เพื่อนที่ดีจริงๆมันก็มี เพื่อนที่ หน้าไหว้หลังหลอกมันก็มีในชีวิตของคนเรา มันก็ต้องเจอทั้งสองแบบนั่นแหละนะ แต่ก็ อย่างที่บอกให้ใช้วิจารณญาณนะคะ เออ ใช้วิจารณญาณ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่หรอกเพื่อนฉันดีทุกคน เพื่อนฉันรักฉันจริงๆ อะไรเงี้ย ก็โอเคดีแล้ว ก็ไม่เป็นไร นะ แต่ว่าถ้าหากคุณมีความรู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนอย่างที่ผู้อ่านบอกไปว่ามันอาจจะมีเพื่อนบางคนที่คุณรู้สึกว่า เขาปากหวานอะ เขาทำดีกับคุณจังเลย แต่ว่ามันดูเฟกยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ให้ดูดูเอาไว้หน่อยนะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปสนใจมากเลยค่ะ คนอิจฉาดีแล้วนะ มีคนอิจฉาก็ดีแล้ว เราก็ใช้ชีวิตของเราไป คุณก็เป็นคุณในแบบที่ ที่ดีของคุณ ใช้ชีวิตของคุณไป เคยดียังไงก็ดีอย่างนั้น แล้วก็ดีให้มากขึ้นกว่าเดิม ปล่อยให้คนที่อิจฉาเราดิ้นตายไปเองนะคะ เขาอิจฉาเขาก็ทุกข์ร้อน เขาก็เดือดร้อนของเขาเองอะ่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไร เราอยู่ในจุดของเรา เรามีความสุข คุณเป็นเดอะสตาร์อยู่แล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบ โดดเด่น มีคนรักใคร่ มีคนเอ็นดู มีผู้ใหญ่เอ็นดูอยู่แล้ว แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดี ใจบุญช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคน เป็นคนใจดี เป็นคนอัธยาศัยดี เฮฮาปาร์ตี้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีเพื่อนฝูงรักใคร่คุณเยอะแยะมากมาย เพื่อนฝูงที่รักใคร่คุณจริงๆก็มี เพื่อนดีๆของคุณก็มี มันก็เลยทำให้คนบางคน คนบางคนรู้สึกอิจฉา รู้สึกริษยา นะคะ อยากได้อยากมีแบบที่คุณเป็น อะไรแบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ